สวัสดีเพื่อนๆช่องพระสมเด็จพลังเสกนะครับ วันนี้ยามเช้า วันหยุด สบายๆนะเพื่อนๆก็ เรามานั่งสมาธิกันดีกว่านะครับ เรามานั่งสมาธิเปลี่ยนแปลงความคิดให้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อนๆก็หายใจลึกๆเลยครับ relax relax นะครับ อยู่ในท่าที่สบายนะครับ จะนั่งก็ได้นอนก็ได้นะครับ หรือว่าจะยืนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมกล่าวคำดีๆให้เพื่อนๆได้นั่งสมาธิกันแบบสบายๆนะครับ จิตใจปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ การนั่งสมาธิมันมีข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ ที่น้อยคนจะรู้นะครับ การนั่งสมาธิคือการที่ดีอยู่ข้อหนึ่งก็ที่ จะบอกว่าก็คือทำให้เราเนี่ย หน้าตาแจ่มใสผ่องใสใช่ไหมครับ ก็ทำให้หน้าตาเราดีขึ้น อ่อนเยาว์ กว่าปกตินะครับอ่านี่คือ มัน มันจะทำให้เราหน้าหน้าตาอ่อนเยาว์กว่า อายุ ความเป็นจริงของเราด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือข้อดีเป็นเคล็ดลับเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากหน้าตาอ่อนเยาว์ก็ นั่งสมาธิบ่อยๆครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา เริ่มกันก่อนเลยนะครับ หายใจลึกๆครับ ใบหน้ายิ้มนิดนึงนะครับ หายใจเข้า กั้นหายใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปล่อยหายใจ หายใจเข้า กั้นหายใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หายใจเข้า กั้นหายใจ เพื่อนๆนั่งไปนะครับผมจะ กล่าวนำเพื่อนๆนะครับ ส่งพลังไปที่หัวใจ ให้หัวใจเราปลอดโปร่งโล่งสบาย เส้นเลือดไหลเวียนสบายๆส่งพลังไปที่สมอง ให้สมองปลอดโปร่งโล่งสบาย เส้นเลือดไหลเวียนสบายๆฉันเป็นคนโชคดี เงินและทองถาโถมเข้าหาฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณพระสมเด็จที่มอบความอุดมสมบูรณ์ให้ฉัน ขอบคุณพระสมเด็จที่มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันคิดได้ไปเที่ยวไหนฉันได้ไปแบบง่ายๆสบายๆ ขอบคุณพระสมเด็จที่มอบโอกาสให้กับฉันทั้งโอกาสใหญ่และโอกาสเล็ก ขอบคุณขอบคุณเงินทุกจำนวน ที่มาทั้งจำนวน เล็กและจำนวนใหญ่ เงินและทองถาโถมเข้าหาฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันเป็นคนโชคดี ขอบคุณพระสมเด็จที่นำทาง ชีวิตฉัน ให้ไปสู่เจอสิ่งดีๆดีๆ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบกายฉัน ล้วนแต่เป็นสิ่งดีๆดีๆ ใบหน้ายิ้มนิดนึงครับเพื่อนๆ ขอบคุณโอกาส ทุกโอกาสที่เข้ามาทั้งโอกาสเล็กและโอกาสใหญ่ ใบหน้ายิ้มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมนับห้าถึงหนึ่งแล้ว ถอนจากสมาธิได้นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ออกจากสมาธิได้ครับเพื่อนๆ ก็ ทุกเช้าเราก็เกือบเกือบจะทุกเช้านะครับบางทีก็ติดธุระก็จะเจอกันนะครับแล้วก็มีคลิปผมก็ทำคลิปแยกที่ playlist ไว้นะครับเพื่อนๆก็ไปติดตามที่ playlist ได้นะครับ ครับแล้วมีอีกเรื่องนะครับเพื่อนๆก็ ความคิดนี่สำคัญนะครับความคิดเนี่ย เพราะงั้น เราคิดอะไรเราได้อย่างนั้นนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆต้องระวังความคิดด้วยนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาก็มีนะครับ you become what you think นะครับ you become what you think นะครับ คุณคิดอะไรคุณได้อย่างนั้นนะครับเพราะงั้นความคิดของเราต้อง ระมัดระวังนะครับเรื่องความคิดเนี่ย การที่เราจะต้องระมัดระวังเรื่องความคิดก็คือเราต้อง เห็น ดูอะไรในสิ่งที่ดีๆนะครับความคิดเราก็ดีตามหรือคบคนที่ดีๆนะครับเราก็จะดีตามนะครับ เราต้องหลีกเลี่ยงคนที่ไม่ดีนะครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมก็ พอจะรู้แล้วนะครับก็ไป การนั่งสมาธิอะไรเพื่อนๆไปติดตามที่ playlist ได้เลยนะครับใครสนใจก็เข้าไปดูได้เลยนะครับเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงมีมันนี่ใช้ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็นั่งสมาธิกันสบายๆนะครับวันหยุดจิตใจแจ่มใสนะครับ ขอให้เพื่อนมีมันนี่ใช้ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ